สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเปิดเซิร์ฟ Minecraft หนึ่งจุดสอง แบบ Hamachi กันนะครับ นี่ครับ Hamachi แต่ผมจะไม่สอนโหลดนะครับ โหลดกันเอาเอง แล้วนี่ครับ ลิงก์เนี่ย ผมก็ให้ไว้ใต้ description นะครับ ให้คุณลงมาเรื่อยๆฮะ เนี่ย เห็นไหม Windows E เนี่ยครับ กดดาวน์โหลดเลยครับ กดเนี่ย แล้วมันก็ได้เป็นตัวนี้ เมื่อโหลดเสร็จมันก็เป็นแบบนี้นะ แต่ผมโหลดไว้แล้ว ให้คุณสร้างโฟลเดอร์มาหนึ่งโฟลเดอร์นะ แล้วให้คุณเนี่ยครับ ลากไอ้คุณที่คุณโหลดเสร็จแล้ว เข้ามาครับ ก็ปิดไปครับ เมื่อคุณได้อย่างนี้นะครับ ให้คุณกดตรงนี้ครับ รันเลยครับ มันก็จะสร้างโลกไว้เรื่อยๆนะครับ เนี่ย เมื่อมาเสร็จแล้วมันขึ้นอย่างนี้ครับ เนี่ยมันขึ้นอย่างนี้ ให้คุณเขียน stop ครับ แล้วก็เขียนนี่ครับ over อะไรเนี่ย over world นะครับ ปิดไปเลยครับ เดี๋ยวมันก็ปิดเองแล้ว แล้วนี่ครับ ที่เซิร์ฟเวอร์ต้องมาแก้ไขนะ พี วี พี ตามใจของคุณนะฮะ Max Player เอาเป็นห้าคนนะครับ ห้าคนของผม แล้วก็หมดดีผมเขียนเป็น Java แล้วกันนะฮะ แล้วก็ เออนี่ครับ เดี๋ยวนะ เนี่ย false นี่คือปิดนะฮะ ส่วน true นี่คือเปิดครับ แล้วก็อะไรหมดให้เป็น false นะครับ ไม่งั้นมันจะเขียนว่า bad login ครับ นี่นะฮะ false นะครับ false กับ true นะฮะ true เปิด false ปิดนะครับ แล้วก็ seed ก็ตามใจคุณนะ แต่ผมก็ใส่เป็น สี่แล้วกันนะ แล้วก็นี่ครับ Hamachi เนี่ย นี่ครับ ไอ พี เนี่ย คุณต้องมาไว้ตรงนี้ครับ ก็คุณก็คลิกตรงนี้ แล้วก็ copy ไอ พี เนี่ยครับ วี สี่ เอ ดี เนี่ยครับ ปึ๊บ แล้วเอามาวางที่นี่ครับ server ไอ พี เนี่ยครับ server ไอ พี วาง อ่า นี่ครับ มันก็ได้แบบนี้ครับ แล้วคุณก็กดปึ๊บ เซฟเลยครับ แล้วก็เนี่ย กดนี่ครับ network เนี่ย กดเนี่ยครับ สร้างครับ แล้วนี่ก็อะไรก็ตามใจคุณนะ ผมเขียนเป็น L A L A L A ห้าห้าแล้วกันนะ หนึ่งสองหนึ่งสาม อันนี้ผมสร้างไว้เล่นๆนะครับ ผมสร้างไว้โปรโมทคลิปเฉยๆ เออ เลยมีคนเอาแล้วครับ นี่เป็น คุณ คุณบาครับ คุณบาครับ คุณบา สร้าง อ่า นี่ฮะ มันก็ได้มาเป็นอย่างนี้ เมื่อถ้าสมมุติว่าคุณจะให้คนมาเล่นด้วย คุณก็บอกเขาให้กด network แล้วจอย แล้วก็นี่ของและของคุณนะฮะ ไอ ดี ที่ผมเขียน แล้วก็ password ที่คุณใส่เนี่ย ดู แต่เนี่ยเราจะจอยไม่ได้เพราะเป็นคนสร้างนะฮะ แล้วก็เปิดเซิร์ฟครับ แล้วก็เข้า Minecraft เลย นี่ครับ ผมใส่ชื่อ ผมใส่ชื่อเป็น ที เอ็น หนึ่งพัน รอครับ รอ รอ รอให้มันมา นี่ครับมาแล้ว อ่า เขาก็กดเล่นหลายคน แล้วคุณ คุณก็ใส่เนี่ย ไอ้รหัสฮามาชิเมื่อกี้ครับ ไอ้ตัวเนี้ย ตัวนี้ ไอ พี เนี่ยฮะ คุณใส่ตรงนี้ไปเลยฮะ อันนี้ก็อะไรก็ได้ครับ ผมเขียนว่า คุณบา ห้าห้า อันนี้อะไรก็ได้นะครับ เนี่ย จาว่าเข้าแบบ เนี่ยเราก็จะได้มาเซิร์ฟหนึ่งครับ
What เขียนมุกเหรอชื่อ
ที่หนึ่งพันนั่นแหละ นี่ครับ เนี่ยเราก็ เราถ้าสมมติว่าเราไม่เป็น โอ พี นะ เนี่ย ดูกดอะไรไม่ได้เลย นะ ก็ เนี่ย แถวๆนี้มัน เนี่ย มันก็ขุดได้ตามปกตินะฮะ มันมีบางที่อะที่เพิ่งเกิดอะ มันอาจจะขุดไม่ได้บ้างนะครับ บางครั้ง ให้เราพิมพ์ตรงนี้ครับ โอ พี แล้วก็ชื่อของคุณนะฮะ เนี่ย โอ พี ที เอ็น เฮ้ย นี่ ที เอช นี่หว่า ที เอ็น ที เอ็น หนึ่งพัน เนี่ย มันก็ได้เป็นอย่างนี้นะ มันจะเขียนว่า เนี่ย เซิร์ฟเวอร์ติดตั้งให้ผู้ดูแลแล้วครับ นี่นะฮะ แล้วถ้าคุณไม่รู้คำสั่งแบบคำสั่งอะไรบ้างอะอะไรเงี้ย เดี๋ยวผมเป็นเลย ก็เนี่ยทับแล้วก็เนี่ยครับ question mark เนี่ยฮะ มันก็จะมีแบนแบน ไอ พี แล้วก็เอา โอ พี ออกให้ โอ พี อะไรอย่างเงี้ยครับ เนี่ยก็ดูตามตัวนี้ฮะเอ้ยตามนี้แล้ว แล้วก็ตรงนี้ ถ้าคุณถ้าสมมติว่าคุณออกจากไอเนี้ย สมมติคุณออกนะ คุณก็สามารถพูดได้ เขียนเซนะฮะ ไม่ต้องมีพวกทับอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามีพวกทับมันอ่านไม่ออก เนี่ย มันก็ได้ครับ แต่ว่าถ้าเขียนเซมันก็ได้นะ อ่าครับผมเขียน C ฮ่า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 บวกปุ๊บเซิร์ฟเวอร์มันก็จะพูดให้นะ หรือว่าคุณจะทับ C ก็ได้ นี่นะฮะ อ๋อเซิร์ฟเวอร์ไม่พูด อ๋อไม่เป็นไรครับ สำหรับวันนี้ก็จบการอันนั้นแค่นั้นนะครับผมวิธีเปิดเซิร์ฟนะครับ